เดี๋ยวซาดแล้วมึงจะขึ้นมาให้มึงยิงอีกบัด โอ้ยนะเสื้อข่อยนะฝีมือข่อยนะ
เออมันมีผิดพลาดกันได้บ้าง
เอาไปอีกเอาโอ้ มึงจะบอกใครแล้วเป็นลูกน้องกู เดี๋ยวซาดแล้วมึงจะขึ้นมาให้มึงยิงอีกบัด โอ้ยนั่งอยู่โคกโดนหนึ่งเธอเป็นจะเล่งได้
ยิงบ่ถึง
โอ้ยนั่งโดนหนึ่งเธอจะเล่งได้ต้องไงนะ
ตำบ่บื้อ
โอ้ยสิได้หนูเห็นเนาะเนาะ
ใช่ละลูกดอก
นั่นหาเราก็พออีกบัด ข้ามหัวมาไกลหนึ่งจับมือสองมืออย่างดี โอ้ย อันนั้นจับฟืน เสื้อข่อยนะฝีมือข่อยนะ
เออมันมีผิดพลาดกันได้บ้าง
โอ้ตัวเก่งเล่งโดนหนึ่ง โอ้ยสิได้ดูเนาะเนาะ
เออเอาไหมเอาไหม
เอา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 ไปอีกเอาโอ้ แก่เขินยังจำไป กูเอ้ยมึงจะบอกใครแล้วเป็นลูกน้องกู